ผมว่าคนที่เข้ามาดู คลิปเนี้ย ต้องหลงไหลในรูปลักษณ์ของมันแน่นอนนะครับมันเป็นกาน้ำที่ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันสวยมากเลยนะครับก็มันมีเอกลักษณ์ดีนะจริงๆความสวยงามนี่มันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนนี่จะชอบแบบไหนนะครับบางคนก็อาจชอบรูปทรงน่ารักน่ารักดูเป็นมิตรอย่างนี้นะครับแต่ว่า บางคนอาจจะชอบรูปทรงที่มันล้ำสมัยมันไอรอนแมนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบมันเหมือนกันนะอันนี้ใช้มาอย่างต่ำมา2 ปีแล้วสภาพอย่างนี้นะ ก็2 ปีน่าจะเกิน2 ปีอะครับ แล้วก็ ในกล่องเนี้ยเขาก็จะมีให้มาแค่นี้นะครับก็คือมีใบประกันด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อศูนย์ ก็แล้วก็ปลั๊กเนี่ยจะเป็นแบบ3ขาผมจะหักขาทิ้งไปนะครับเพราะว่าจะได้เสียบที่ไหนก็ได้เลย ง่ายๆเลยนะแต่ก็ปลั๊กแบบนี้มันก็ยังใหญ่อยู่ดี เวลาไปเสียบเป้าที่ไหนที่แบบมันมี2เต้า3เต้าอะไรเงี้ยบางทีแม่งติดอ่ะตัวอื่นเสียบไม่ได้เลยมันเสียบมันได้ตัวเดียว <laughs> อะไรประมาณนี้ก็มีนะมันทำงุนงิดเหมือนกันนะ บางทีเจอปลั๊กแบบนี้เห็นแล้วแบบย้อยฆ่ามัน <laughs> อะไร ตัวฐานนี่ก็เขาทำได้ดีนะเพราะว่า มันสามารถม้วนสายเข้าไปเก็บอย่างนี้ได้ ในกรณีที่เรา ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ม้วนสายเข้าไปเก็บอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยโอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนะ เก็บก็จะเหลือแค่นี้แล้วก็จะไม่เกะกะแต่ยังไงปลั๊กก็ใหญ่อยู่ดี <laughs> นะครับวิธีการใช้งานของเขาก็เหมือนกับ กาน้ำทั่วๆไปนะครับก็คือเราต้องเอากามาเสียบที่ เนี่ยที่ฐานมันอย่างนี้แล้วมันก็จะทำงานเนาะต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะแล้วมันก็จะทำงานพอมันร้อนได้ที่มันก็จะปิดของมันเองนะครับ เราก็ยกกาออกมาไว้ที่ไหนก็ได้ปล่อยฐานมัน อยู่ตรงนั้นนั่นแหละของมันเลยนะครับแล้วก็ ตัวกาเนี่ย มันจะถ้าเป็นรุ่นนี้นะมันจะใส่น้ำได้สูงสุด 0.8 ลิตรนะครับก็คือเกือบลิตรอ่ะไม่ถึงลิตรถ้าอยู่คนเดียวก็พอใช้แต่ถ้าอยู่2คนก็น่าจะมีทะเลาะกันบ้างนะครับเพราะว่า มันไม่ทันใจนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้น้ำร้อนเยอะมันก็จะไม่ทันใจนะครับ ดังนั้นก็เหมาะสำหรับอยู่คนเดียวหรือว่า อยู่กัน2คนแต่ไม่ได้ใช้น้ำร้อนเยอะนะครับตัวฝาเป็นพลาสติก ตัว รอบเครื่องมันเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ก็ดีอ่ะถ้าไม่อยู่ในที่สกปรกก็ ไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะมีรอยนะครับ วิธีการเปิดปิดมันก็ง่ายๆเวลาปิดนี่เราไม่ต้องกดกลไกอะไรเลยมันก็จะปิดแล้วก็ล็อกนิดนึงเวลาเราจะเปิดเราก็ต้องคลายล็อกด้วยการกดอย่างนี้ลงมาซึ่งก็ไม่ยากนะเวลาใช้งานมันง่าย ง่ายมากๆเลย แล้วตัวเนี้ยจะมีที่ปิดกัน แมงกะจัว <laughs> กันแมงกะจัวได้นะจ๊ะ ไม่ให้ลงไปในบริเวณที่ ปลอดภัย ของเราได้นะครับก็ดีนะมันเขาทำอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใช้งานปุ๊บเวลาเราเทปุ๊บมันก็จะเปิดอัตโนมัติของมันตามแรงดันน้ำอีกอย่างหนึ่งที่มันมีก็คือ เดี๋ยวนี้กาน้ำน่าจะมีหมดแล้วก็คือฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ก็ไว้ใช้กันมดได้คุณเคยเจอมดมาก่อนคุณจะเข้าใจ ว่าการกันมดได้นี่นะ มันสำคัญมากนะก็ กาน้ำเนี่ยแต่ตรงนี้มันก็ปิดค่อนข้างจะสนิทนะดังนั้น มดเนี่ยมันก็กันได้หมดเลยนะครับ อาจจะมีช่องให้เข้านิดนึงตรงด้านบนเนี่ยแต่ว่ามันก็ กันได้ดีในระดับหนึ่งอะนะ ผมบ้านผมอะบางทีก็มีมดเยอะนะ ก็สามารถ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ข้อเสียของกาน้ำรุ่นนี้เลยก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ความที่ทรงมันเป็นแบบนี้มันทำให้ฝาด้านบนมันเล็กแล้วเวลาเราจะทำความสะอาดอะ เรามือล้วงก็ไปทำความสะอาดไม่ได้อะครับเข้าใจป่ะจริงๆอะทำได้แต่ว่ามันโหลำบากกว่า มันวิบาก <laughs> นะครับแล้วก็ ค่าไฟที่ใช้ในแต่ละเดือนก็ ผมว่านะผมเปิดทุกวันน่ะเช้า นี่ต้องต้มทุกวันนะแต่เย็นเนี่ยไม่แน่ก็ ค่าไฟนี่ผมว่าไม่น่าจะเกิน50 บาทอะเนาะ ก็ถือว่าแพงกว่าแก๊สแน่ๆแพงกว่าแก๊สแต่ว่า มันเร็วกว่าไงมันใช้เวลาแค่2 นาทีครึ่งไม่เกิน2 นาทีครึ่งเนี่ยไอ้น้ำ 0.8 ลิตรเนี่ยคือเดือดแล้วอะนะ แต่ถ้าเป็นการต้มน้ำเนี่ยมัน3 นาที5 นาทีกว่าจะเดือดใช่ไหมสำหรับน้ำลิตรหนึ่งที่แบบว่าถ้าไปก้มต้มกับเตาแก๊ส <laughs> เตาแก๊สนะครับ ก็เตาไฟฟ้ามันเร็วกว่าอยู่แล้วอะนะ แต่เรื่องประหยัดนี้แน่นอนต้องเตาแก๊สนะครับ โอเควันนี้ก็มารีวิวเจ้ากาน้ำรุ่นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับก็ใช้ดีครับ2 ปียังไม่เจ๊งเลยจ้า แต่ราคาจะแพงไปหน่อยนะเกือบพันนะรุ่นเนี้ยสวัสดีจ้ะ